หมู่บ้านห้วยกุม ตั้งอยู่กลางป่าลึก ห่างไกลจากตัวอำเภอหลายสิบกิโลเมตร ที่นั่นไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ ผู้คนยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม และยังศรัทธาเรื่องผีสางนางไม้และไสยศาสตร์อย่างฝังรากลึก ทุกค่ำคืนเดือนดับ ชาวบ้านจะปิดประตูหน้าต่าง ผูกสายสิญจน์ไว้รอบบ้าน เพราะเชื่อกันว่า เสือสมิงจะออกหากิน มันไม่ใช่เสือธรรมดา ตาคำตันกล่าว พร้อมจ้องเข้าไปในตาเด็กๆ มันคือวิญญาณคนที่ตายเพราะความแค้น แล้วไปสิงร่างเสือ ยายแปงหลีตามองฟ้า ลูบลูกประคำในมือเบาๆ เดือนดับคืนนี้ ฉันได้กลิ่นเลือดในลมฝน ชาวบ้านเริ่มขวัญเสีย ผู้หญิงพาเด็กกลับเข้าบ้าน ชายหนุ่มเตรียมหอกและไฟฉาย ในค่ำคืนนั้นเอง เสียงคำรามบางอย่างดังมาจากเขาลูกโนน เสียงนั้นไม่ใช่เสือธรรมดา มันยาว ต่ำ แล้วจบลงด้วยเสียงคล้ายคนหัวเราะเบาๆ เช้าวันถัดมา ลุงปั้น ชายแก่ผู้ไปวางกับดักเมื่อคืน ไม่กลับมาที่บ้าน จนมีคนออกตามหา และพบเพียงครึ่งร่างของเขาติดอยู่กับรากไม้ใหญ่ เละจนแทบจำไม่ได้ และใกล้รากไม้นั้น มีรอยตีนเสือใหญ่โต แต่ลึกผิดธรรมชาติ เหมือนมันเดินด้วยสองขา
เช้าวันต่อมา ศพของลุงปั้นถูกหามกลับมาที่กลางลานหมู่บ้าน ผู้คนพากันยืนล้อม หัวใจสั่นระรัวด้วยความกลัว ตาคำตันยืนหน้าศพ ดวงตาขุ่นมัวของเขาจ้องนิ่งไปที่รอยตีนเสือ
มันกลับมาแล้ว เสือสมิง ที่ข้ากับครูบา เคยผนึกไว้ในถ้ำลึกเมื่อ 30 ปีก่อน
เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนถึงกับทรุดลงร้องไห้สะอึกสะอื้น ชาติ ลูกชายของตาคำตัน เดินออกมาข้างหน้า พ่อพูดจริงเหรอ เสือสมิงน่ะ มันมีจริงเหรอ ถ้ามันไม่มีจริง ศพนั่นคืออะไร น้อย เพื่อนของชาติ ยกมือขึ้นช้าๆ แล้วพูดเบาๆว่า
ฉันเคยเห็นมันเมื่อ 5 เดือนก่อน มันเดินสองขา มีหาง มีตาเรืองแสง แล้วมันก็หายไปในเงามืด
ความเงียบปกคลุมทั้งหมู่บ้าน แม้แต่เสียงนกก็เงียบลง ตาคำตันหยิบไม้เท้า เสียงกระทบดึงดังก้อง ใครที่พร้อมจะออกล่า จงเตรียมตัวก่อนค่ำนี้ ชาติ น้อย เหมียว และแสน ตัดสินใจเข้าร่วม ยายแปงหยิบขวดน้ำมันมนต์ขมิ้น และลูกประคำออกจากหีบโบราณ อย่าประมาท ของที่ไม่มีรูปร่าง มักร้ายกว่าสัตว์ใด ทั้งห้าคนเตรียมของ อาหารแห้ง เชือก ปืน กล้องส่องทางไกล และคืนนั้น ท่ามกลางแสงไฟริบหรี่ และเสียงจิ้งหรีด พวกเขากำลังจะก้าวเข้าสู่การล่า ที่อาจไม่มีใครได้กลับมาเลยก็ได้
รุ่งเช้าวันต่อมา คณะออกล่าทั้งห้าเดินเท้าเข้าสู่ป่าลึก นำโดยตาคำตัน มือขวาถือมีดพร้า มือซ้ายถือผ้ายันเปื้อนคราบเลือดแห้ง ตามมาด้วยชาติ น้อย เหมียว และแสน ทางเดินเป็นทางสัตว์เล็กลาดลงเขา เต็มไปด้วยโคลนและกลิ่นหญ้าชื้น เสียงนก เสียงลม เสียงแมลงดังแทรกอยู่เป็นระยะ แต่ทุกก้าวเดิน เหมือนมีบางอย่างจับจ้องอยู่ในเงามืด
นี่เราเดินมานานแค่ไหนแล้วพ่อ
ยังไม่ถึงครึ่งทาง คืนนี้เราจะพักในเพิงไม้ริมลำห้วย ก่อนจะขึ้นถ้ำผนึกพรุ่งนี้ เมื่อถึงเพิงพัก ทุกคนก่อไฟต้มน้ำต้มข้าวกันเงียบๆ มีเพียงแสนที่เริ่มดูอึดอัดกระสับกระส่าย ไม่พูดจากับใคร แสนเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า รู้สึกแค่ร้อนในอก ค่ำคืนคลืบคลาน เสียงป่ากลับเงียบผิดปกติ อยู่ๆ ก็มีเสียงหนักๆ เดินวนรอบเพิงช้าๆ หนักๆ ทุกคนตื่นขึ้นจากเสียงนั้น หัวใจเต้นแรง ห้ามออกไปนอกเพิงเด็ดขาด นั่นมันเดินวนหาเหยื่อ แต่แล้ว น้อยค่อยๆ เปิดฝาเพิง เดินออกไปอย่างเงียบๆ เพื่อปัสสาวะ แล้วหายไป ไม่มีเสียงใดๆ สักครู่หนึ่ง เสียงของน้อยก็ดังมาจากพงหญ้า เหมียว มานี่หน่อยสิ เสียงฉันน่ะ อยู่ตรงนี้ไง เสียงนั้นมาพร้อมกันจากหลายทิศ เหมียวกำลังจะเดินออกไปหาแต่ตาคำตันขว้างมีดลงพื้นเสียงดังปัก หยุด อย่าไป เสียงนั้นไม่ใช่น้อย ทุกคนแน่นนิ่ง ร่างกายเย็นเยียบ แม้ไฟจะยังส่องหน้า เสียงหัวเราะเบาๆ ดังจากเงามืดอีกด้านของป่า จากนั้นทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ เพียงความเงียบที่อัดแน่นด้วยคำถามว่า พรุ่งนี้จะมีใครเหลืออีกกี่คน
รุ่งเช้าท่ามกลางหมอกจาง ทีมล่าทั้งสี่คนที่เหลือ ค่อยๆเดินออกจากเพิงไม้ ตาคำตันเดินนำไปตามรอยเท้าในโคลน จนไปหยุดที่พุ่มไม้ใหญ่ ที่นั่นคือที่พบน้อย เขานอนตะแคงข้าง ดวงตาเบิกโพลง หน้าอกถูกฉีกออกจนเห็นซี่โครง และที่น่ากลัวที่สุดคือ หัวใจของเขาหายไป พระเจ้าช่วย นี่ไม่ใช่ฝีมือสัตว์ธรรมดา ไม่ใช่เสือ แต่มันคือ เสือสมิง เหมียวทรุดลงกับพื้น ร้องไห้จนเสียงขาดห้วง เขาพยายามเขย่าร่างน้อย ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่มีลมหายใจแล้ว ขณะนั้นเอง แสนที่เงียบมาตลอด เริ่มมีอาการแปลก เขาหายใจแรงขึ้น ดวงตาเริ่มขุ่นแดง ฉันร้อน เหมือนจะไหม้จากข้างใน ชาติหันไปดูแสน เห็นรอยข่วนที่ต้นคอซ้าย เหมือนรอยเล็บสัตว์ที่ฝังลึก เขาหันไปหาตาคำตัน สีหน้าเต็มไปด้วยคำถาม
พ่อ แสนโดนกัดเหรอ
ถ้าใช่ ภายใน 24 ชั่วโมง มันจะไม่ใช่แสนอีกต่อไป จู่ๆ เสียงดังมาจากหอยสังข์ในย่ามของตาคำตัน มันคือเสียงของยายแปง
คำตัน ข้ารู้แล้ว วิญญาณสมิงเก่าถูกปลุก เพราะใครบางคนลบยันต์จากปากถ้ำ และเด็กที่ถูกมันกัด คือประตูให้มันกลับมาอีกครั้ง
ทุกคนตกอยู่ในความเงียบ เสียงหัวใจเต้นดังในหู ราวกับมีเสียงกระซิบวนเวียนอยู่รอบตัว จากนั้นเสียงนั้นก็ดังขึ้นจริงๆ เสียงคำราม ต่ำ ลึก และใกล้ จากเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ มันโผล่ออกมา ร่างของมันสูงเกือบ 2 เมตร ขนสีดำตัดกับแสงแดดยามเช้า ตาสีเขียวเรืองเหมือนไฟ และมันพูดได้ ข้ารอวันนี้มานาน ในที่สุด วิญญาณข้าก็กลับคืนสู่ป่าแห่งนี้ ตาคำตันหยิบลูกธนูไม้รักขึ้นช้าๆ ชาติยกปืนขึ้นเล็ง แต่มือสั่นอย่างเห็นได้ชัด แสนเริ่มกรีดร้อง มือข่วนหน้าตัวเอง เล็บเริ่มแหลมยาว เขากำลังเปลี่ยน สมิงยืนมองพวกเขาอย่างไม่เร่งรีบ เหมือนรู้ดีว่า พวกเขาไม่มีทางรอด ยามบ่ายคล้อยสู่เย็น กลุ่มผู้รอดชีวิตที่เหลือเพียงสี่คน มุ่งหน้าไปยังถ้ำกุดขี้เสือ พวกเขาเดินฝ่าเถาวัลย์หนาแน่น เสียงแมลงวันลอยวนเหนือรอยเลือดเก่าบนทาง บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับและไอเย็นจากป่าชื้น ถ้ำปรากฏอยู่เบื้องหน้า ช่องหินกว้างแค่พอคนเดินรอดได้ ผนังมีรอยเล็บข่วนเป็นแนว ที่ปากถ้ำ ยันต์เก่าที่เคยผนึกไว้หลุดร่วงลงพื้น เหลือเพียงเศษผ้าขาดวิ่นเปื้อนเลือดแห้ง ใครลบยันต์ ใครปลุกมัน ชาติส่องไฟฉายเข้าไปในถ้ำ แสงนั้นสะท้อนกับดวงตาคู่หนึ่ง ดวงตาสีเขียว สว่าง อยู่ลึกในเงามืด มานาน ข้ารอพวกเจ้า ข้าจำทุกใบหน้า ทุกคนที่เคยตามล่า ร่างสมิงปรากฏชัด มันสูงเท่าควาย ผิวหนังเป็นเส้นขนดำขลับ หูแหลม ฟันแหลมเป็นเขี้ยว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ใบหน้ามันเป็นใบหน้าคน เหมียวเริ่มสวดมนต์ มือกำลูกประคำแน่น ตาคำตันวาดยันต์กลางอากาศ พึมพำคาถาเสียงต่ำ แต่แสนทรุดลงกลางถ้ำ มือกุมหน้า หายใจหอบ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ มันอยู่ในหัวผม เล็บของแสนงอกยาวออกจากปลายนิ้ว ดวงตาเปลี่ยนสี เขากำลังกลายร่างต่อหน้าเพื่อนร่วมทาง ชาติหยิบปืนขึ้น แต่ลังเล แสน ต้านมันไว้ อย่ายอมให้มันเข้าครอง ฆ่าฉัน ก่อนที่มันจะกลืนฉันหมด สมิงคำรามสุดเสียง ตาคำตันหยิบลูกธนูไม้รัก เสียงสวดวนดังขึ้นเร็วขึ้น นะโมพุทธายะ ข้าอัญเชิญฤทธิ์ครูบาอาจารย์ เขายิงธนูออกไป เสียงดังฉึก ลูกธนูทะลุอกสมิง ร่างมันผงะถอย แต่ยังไม่ตาย แสนที่เหลือเพียงเสี้ยวสุดท้ายของความเป็นมนุษย์ ค่อยๆ หยิบมีดปลุกเสกจากพื้นขึ้นมา พี่ชาติ ขอโทษ ช่วยบอกแม่ ผมไม่ยอมเป็นสัตว์ เสียงมีดปักลงกลางอกของแสนดังแทรกความเงียบ แสงพุ่งจากร่างเขาเข้าสู่กลางอกของสมิง มันคำรามลั่นก่อนจะสลายร่างเป็นฝุ่นดำ ทุกอย่างเงียบลง ถ้ำทั้งถ้ำเหมือนถอนหายใจออกมา สมิงถูกผนึกอีกครั้ง เช้าวันใหม่มาถึงอย่างเงียบงัน แสงแดดอ่อนสาดลอดพงไม้ลงบนใบหน้าของผู้รอดชีวิตทั้งสามคน ตาคำตัน ชาติ และเหมียว ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเงาตาสีเขียว เพราะมันถูกผนึกแล้ว พร้อมร่างของแสน เขายอมสละตัวเอง แสน เขาไม่ยอมเป็นสัตว์ เขาเลือกจะตายในฐานะมนุษย์ ตาคำตันนั่งเงียบ ดวงตาหลุบต่ำเขาวางผ้ายันผืนสุดท้ายหน้าถ้ำหยดเลือดแสนยังเปื้อนอยู่บนหินเย็น ขอให้เจ้าไปดีเด็กน้อย และอย่าให้ใครปลุกมันขึ้นมาอีกเลย หมอกป่าค่อยๆจาง เสียงนกเริ่มกลับมาอีกครั้ง เหมือนธรรมชาติเพิ่งได้ถอนหายใจ พวกเขาเดินจากถ้ำโดยไม่หันกลับ ก้าวข้ามความตายและอดีต เพื่อกลับสู่หมู่บ้าน ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะบางคืน เสียงคำรามยังแว่วมา จากเงาป่าด้านหลังหมู่บ้าน หรือวิญญาณมันยังไม่ไปไหนเลย